ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงาน v caress ทำการรายงาน weekly report ครั้งที่ สี่สิบเก้า นะครับ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ มีประเด็น ทั้งสิ้นนะครับ สองหัวข้อด้วยกัน คือการบริหารหนี้สินและการบริหารสินทรัพย์นะครับ การบริหารหนี้สินนะครับ รับผิดชอบโดยพี่หนึ่งนะครับ ณ ปัจจุบันอย่างที่แจ้งไปเรามีลูกหนี้อยู่สามราย คือคุณบุปผา คุณราตรี และคุณสามภพ คุณบุปผาเนี่ยผมว่าน่าเดี๋ยวพอสิ้นปีเราคงผมคงจะตัดเป็นหนี้ศูนย์ก็จะไม่มีการรายงานอีกแล้วนะครับ ในส่วนของคุณบุปผาส่วนคุณราตรีอย่างที่แจ้งไปนะครับ ว่าเขาจะขอเจรจาเขาแต่แกยังไม่รับสายนะครับ แล้ววันนี้ทางพี่หนึ่ง ไม่อยู่นะครับ ไปทำการรังวัดที่ดินนะครับ ในเขตพื้นที่ตรงราชบุรีนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ ส่วนคุณสามภพนะครับ ก็ชำระมาอย่างปกติน่าจะชำระ รอชำระงวดถัดไปนะครับนี่คือในส่วนของตัวการบริหารหนี้สินนะครับ ส่วนการบริหารสินทรัพย์นะครับ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือการส่วนของการรับอสังหาริมทรัพย์กับการประเมิน การรับอสังหาริมทรัพย์รับผิดชอบโดยน้องต้านะครับ วีคนี้เป็นวีคที่สี่สิบเก้านะครับ น้องต้าหยุดไปหนึ่งวันนะครับ คือวันพฤหัส เอ้ยคือวันพุธนะครับที่สิบหกนะครับ ผลก็คือสัปดาห์นี้ติดต่อมาทั้งสิ้นหกสิบเอ็ดรับสายได้สิบสี่นะครับ เป็น พี สาม นะครับ เป็น เอฟ สิบสี่ นะครับ เอกสารครบประจำสัปดาห์สี่เคสด้วยกันนะครับ ส่งเคสประเมินพี่หนึ่ง สามนะครับ พี่หนึ่งค้างประเมินจากสัปดาห์ก่อนหนึ่งนะครับ ประเมินสัปดาห์นี้ สี่เคสนะครับ เป็นเคสประเมินโดยเอกสารครบหนึ่งนะครับ และเอกสารไปประเมินด่วนสามนะครับ ผ่านสามไม่ผ่านหนึ่งนะครับ ผลการเจรจาสัปดาห์นี้เราไม่มีการเจรจานะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเขตของพี่เขียวนะครับสำหรับพี่เขียว ก่อนนะครับ พี่เขียวผมได้ไปเช็คแล้วอย่างที่พี่กบแจ้งว่าเราทำเองหรือ ก่อนอื่นเลยที่เราจะไถ่ถอนมาทำเองหรือว่าจะต่อสัญญานะครับ ตรงนี้ต้องแจ้งว่าเนื่องจากว่าถ้าต่อสัญญาเนี่ยต้อง ต่อสัญญาเรามีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับกรมที่ดิน หรือไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากพี่เขียวกรมที่ดินเนี่ยเราเราเราเสียไม่มากหรอกครับ แต่พี่เขียวเนี่ยไม่รู้ไม่แน่ใจว่าแกจะเรียกในส่วนของตัว ค่าคอมหรือค่าดำเนินการปักถุงเนี่ยอีกเท่าไหร่ตัวนี้นะครับ แต่ผม มองว่าถ้ามุดเรามั่นใจว่า เราเรามาทำเองตอนนี้เราทำไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าจากการสอบถามไปแล้วในเรื่องดำเนินการไปแล้วนะครับ รอระวังนะครับ จากจังหวัดจากที่ดินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตรงนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับ รอระวังเนื่องจากว่าที่สอบถามไปเขาแจ้งว่า ทางที่ดินพะงันเนี่ยส่งเรื่องตัวพนดโฉนดผืนนี้ไปตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้วครับ แต่ว่าระวังยังไม่ลงมา ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิด เกิดติดขัดอะไรยังไงนะครับ แต่ส่วนว่าจะให้ต่อไหมผมว่าต่อก็ดีครับแต่ว่าพี่ก๊อฟอาจจะต้องไปเจรจากับเขา นิดนึงผมว่าระวางน่าจะมาประมาณสักมกราพอระวางมาฟุบเราก็ทำการขายเราก็เริ่มคงจะเร่งขายนะครับ ก็เงินไปคืนเขานะครับหรือถ้าหากว่าไอตัวโฟเงินจากคาสิโนของพี่ก๊อฟหรือจะยังไงเนี่ยโฟสภาพเงินดีเนี่ยผมว่า ก็ไปไถ่ถอนกลับมาก็ได้นะครับอันนี้ต้องดูว่าสภาพเงินการเงินของเราเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้ถ้าเราหยิบออกมาทำเองเลยเนี่ยทำไม่ได้ครับเนื่องจากเรื่องของการแบ่งจัดสรรที่ดินเนี่ย ค้างอยู่ในระบบนะครับ ส่วนวันนี้พี่หนึ่งไปรังวัดอีกเรื่องหนึ่งพี่หนึ่งไปรังวัดที่ดินที่ราชบุรีผมว่าก็ดีนะครับเพราะว่าจะได้เจอที่ดินข้างๆนะครับว่าเป็นใครยังไงนะครับแต่อาจจะได้มีการติดต่อเจรจา ฝากขายเข้าไปเลยว่ายังไงเพราะว่าเขาจะได้เป็นผืนใหญ่ทีนี้เจอเจ้าของจริงๆแล้วล่ะครับเพราะว่า รอบข้างเขาก็เรียกมาทั้งหมดนะครับเราเองก็ได้เจอจะได้ขายกันไปนะครับนี่คือในส่วนของตัวที่พี่หนึ่งนะครับส่วนของการที่พี่ก๊อฟจะทำการปรับอัตราผลตอบแทนของ v caress หรือจะดำเนินการยังไงใน v caress ของนักลงทุนเนี่ยก็ เราจะ ยังไงก็จะมาคุยกันอีกทีหลังปีใหม่นะครับเดือนนี้ก็ยังจ่ายผลตอบแทนไปตามปกตินะครับนี่ก็คือ ภาพรวมของในงาน v caress ประจำวีคที่ สี่สิบเก้า นะครับขอขอจบรายงาน weekly report เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ